มีธรรมภาษิต ที่มีปรากฏในขุททกนิกาย อปทานความว่า คุณานังอากโรธีโร รัตนานังวสาคโร สินธุวจะนราชัญโย กิเลสมลหารโก วิชยีวะมหาโยโท มารเสนังปมัทโน เหล่านักปราชญ์เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณ ดุจดังสาคร เป็นบ่อเกิดแห่งรัตนะทั้งหลาย และเป็นเหมือนม้าสินทบอาชาใน เป็นผู้นำออกซึ่งมลทิน คือกิเลส สามารถย่ำยีมารและเสนามารเสียได้ เหมือนนายทหารใหญ่ ผู้มีชัยโดยเด็ดขาด ผู้ฉลาดในการสั่งสมบุญ มีการให้ทานเป็นต้น เมื่อตั้งใจว่าจะสละความตระหนี่ออกจากใจ โดยการขนทรัพย์หยาบๆที่ตัวเองมีอยู่นี้น่ะ ออกให้ทาน ท่านมักจะพิจารณาถึงคุณสมบัติของ ปฏิคาหก ว่าใครที่สามารถจะมาเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยมให้ได้ มาเป็นทักขิไณยบุคคล ซึ่งเป็นผู้ควรรับไทยธรรมที่หามาได้ ด้วยความยากลำบากนี้ ไม่ใช่เพียงคิดอยากจะให้ก็ให้ แต่ต้องรู้จักเลือกเนื้อนาบุญด้วย การจะให้ทานที่ถูกหลักวิชาแต่ละครั้งนั้น ต้องมีโยนิโสมนสิการะ คือ คำนึงถึงเนื้อนาบุญ ผู้มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจเป็นอันดับแรก เพราะเมื่อเราทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ผลบุญที่ได้ ก็เกิดขึ้นเกินควรเกินคาด จะส่งผลทั้งในชาตินี้ ชาติหน้า และก็ชาติต่อๆไป ทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน แต่บางครั้ง การที่จะได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณ ตามที่เราปรารถนานั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจ๊ะ เพราะผู้ที่อุดมไปด้วยศีลสมาธิปัญญา เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ไม่ใช่จะมีโอกาสพบเจอ และทำบุญกับท่านได้ง่ายๆในบางยุคบางสมัยนะ จะหาเนื้อนาบุญ ที่เอาแค่เพียงรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็ยังหาได้ยากเหลือเกิน เพราะผู้ที่แสดงตัวเองว่า เป็นเนื้อนาบุญนั้นไม่ค่อยจะมี เหมือนเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในสมัยก่อนโน้น ครั้งเมื่อพระเจ้าโกรพยะ เสวยราชสมบัติ อยู่ในพระนครอินทปัตถ์ อำมาตย์ของพระองค์นามว่าวิทูระ คอยทำหน้าที่ เป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ ทำให้พระสงฆ์นิกรไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ อยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข พระราชาทรงรักในการบริจาคทาน เป็นชีวิตจิตใจ แต่อย่างไรก็ตาม ในบรรดาคนที่มารับทานของพระองค์ จะหาสักคนหนึ่ง ที่รักษาศีลห้าก็ไม่มีเลย ทุกคนล้วนแต่เป็นผู้ทุศีลทั้งนั้น พระเจ้าโกรพยะทรงตระหนักดีว่าการทำบุญถูกเนื้อนาบุญ จะทำให้ได้ผลมาก จึงมีพระประสงค์จะให้ทานแก่ผู้มีศีล ทรงปรึกษากับวิทุระบัณฑิตว่า ทำอย่างไร จะได้ทำทานกับพราหมณ์ผู้มีศีล เป็นพหูสูตร งดเว้นจากเมถุนธรรม วิทุระบัณฑิตเห็นว่า ยุคนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ว่างเว้นจากการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า จะหาเนื้อนาบุญคงหาได้ยาก เพราะพราหมณ์ผู้ลอยบาปได้แล้วเนี่ย มีศีลบริสุทธิ์ มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น จึงได้แต่ทูลให้คำปรึกษา เกี่ยวกับพราหมณ์ทั้งหลายหลายประเภทว่า บางพวกถือกระสอบที่เต็มไปด้วยรากไม้ ปิดสลากบอกสรรพคุณยาเอาไว้ คอยรดน้ำมนต์ และไล่มนต์ และแสดงตนว่าเป็นพราหมณ์ บางพวกถือเต้าน้ำและไม้สีฟัน คอยแสวงหาอาหารจากทายกผู้ใจบุญ บางพวกปล่อยเล็บมือเล็บเท้ายาว ไม่สะอาด มีธุลีบนศีรษะ เกลอะกรังไปด้วยฝุ่นละออง คล้ายพวกยาจก บางพวกคอยทำหน้าที่จัดงานอาวาหมงคล และวิวาหมงคลให้กับคนหนุ่มสาว คอยตรวจตราดู ฤกษ์ยามที่สมมุติว่าเป็นมงคล เป็นฤกษ์งามยามดีหรือยามร้าย และได้กล่าวถึงพราหมณ์ประเภทต่างๆอีกหลายอย่าง ซึ่งมีข้อวัดปฏิบัติ ที่ไม่ได้เป็นไป เพื่อการแสวงหาหนทางพระนิพพานให้กับตน ซ้ำร้ายกว่านั้น พราหมณ์บางจำพวก ยังปฏิบัติสวนทางพระนิพพาน นำมหาชนไปสู่อบายภูมิก็มาก พระโพธิสัตว์วิทูรบัณฑิต ได้กราบทูล แถลงถึงพวกพราหมณ์เหล่านั้น ซึ่งเป็นเพียงการบัญญัติเรียกตัวเองขึ้นมา พระเจ้าโกรพยะ ก็ทรงพิจารณาด้วยสติปัญญา ของพระองค์เอง และตรัสว่า ชนเหล่านั้น ปราศจากคุณเครื่องความเป็นพราหมณ์ จะเรียกว่าเป็นพราหมณ์ไม่ได้ เพราะพราหมณ์คือผู้ลอยบาปได้แล้ว ท่านจงแสวงหาพราหมณ์เหล่าอื่น ผู้มีศีล เป็นพหูสูต งดเว้นจากเมถุนธรรม ซึ่งสมควรบริโภคโภชนาหารของเรา แล้วปรารถนาจะให้ทักษิณาทาน ในพวกพราหมณ์ที่ให้ทานแล้วจักมีผลมาก วิทุลบัณฑิต ได้กราบทูลลักษณะของพราหมณ์ ผู้ที่สมควรเป็นเนื้อนาบุญว่า ข้าแต่องค์ผู้สมมติเทพ พราหมณ์ทั้งหลายผู้มีศีล เป็นพหูสูต งดเว้นจากเมถุนธรรม ซึ่งสมควรบริโภคโภชนาหารของพระองค์มีอยู่ แต่ตอนนี้ ท่านอยู่ที่เงื้อมเขานันทมูลกะ ในหิมวันประเทศโน่น พระราชาเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ดีพระทัย ที่จะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญ จึงรับสั่งว่า พ่อบัณฑิต ถ้าฉะนั้นเธอจงช่วยทูลอาราธนา ท่านพราหมณ์ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐเหล่านั้นแก่เรา โดยกำลังปัญญาของท่านเถิด วิทุลบัณฑิต ผู้มีปัญญาเฉียบแหลมทูลแนะนำว่า มหาราชเจ้า ถ้าเช่นนั้น ขอให้พระองค์ชักชวนชาวพระนครทุกคน อธิษฐานอุโบสถ และรักษาศีลกันให้หมด แม้พระองค์ก็ทรงสมาทานอุโบสถศีลให้บริสุทธิ์ แล้วก็ ตระเตรียมมหาทาน เพื่อถวายตลอด7 วัน ส่วนเรื่องการเชื้อเชิญพราหมณ์ เป็นหน้าที่ของข้าพระองค์เอง เมื่อพระราชา และเหล่าพระสงฆ์นิกรพากันประพฤติธรรม วิทุลบัณฑิต ก็นั่งระลึก ถึงคุณของพระปัจเจกพุทธเจ้า กราบนิมนต์ท่านด้วยใจว่า ขอพระปัจเจกพุทธเจ้า ประมาณ500พระองค์ ผู้สถิตอยู่ณเงื้อมเขานันทมูลกะ ในหิมวันตประเทศ จงรับภิกษาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในวันรุ่งขึ้นด้วยเถิด ว่าแล้วก็โยนดอกไม้8 กำไปในอากาศ โดยอานุภาพบารมีของพระโพธิสัตว์ พวงดอกไม้นั้นก็ได้ล่องลอยไป จนกระทั่ง ถึงที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้า ทั้ง500องค์ ท่านได้เห็นดอกไม้ลอยมาตกลงในบริเวณที่พำนัก ก็ทราบด้วยปัจเจกพุทธญาณว่า วิทุรบัณฑิต ผู้เป็นหน่อเนื้อแห่งพุทธางกูล ได้กราบนิมนต์เพื่อฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น ทุกรูปจึงตั้งใจที่จะทำการสงเคราะห์พระโพธิสัตว์ ให้ท่านสมความปรารถนา ที่จะได้ถวายมหาทานบารมี วันรุ่งขึ้น พระราชาทรงจัดแจงสักการะใหญ่โต ให้ตกแต่งอาสนะ ในท้องพระโรงหลวง ด้วยใจจดใจจ่อว่า จะได้ทำบุญใหญ่กับเนื้อนาบุญอันเลิศ ฝ่ายพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้ง500ได้สงสนานในสระอโนดาต ครองผ้าเรียบร้อยแล้ว ก็เหาะมาทางอากาศ ลงที่ท้องพระลานหลวง พระราชาและพระโพธิสัตว์ มีใจเลื่อมใส ได้พากันอัญเชิญพระองค์ท่านขึ้นบนปราสาท ช่วยกันถวายภัตตาหารอันประณีต เป็นเวลาถึง7 วัน วันสุดท้ายก็ได้ถวายไตรจีวร พร้อมด้วยเครื่องอัฐบริขารทุกอย่าง โดยอานิสงส์แห่งการถวายมหาทาน ถูกทักขิไณยบุคคลในครั้งนั้น ทำให้พระราชาและชาวเมือง ได้ไปเสวยทิพยสมบัติในสุคติโลกสวรรค์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าโอกาสแห่งการที่จะได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องอาศัยกำลังบุญ อาศัยจังหวะช่วงเวลาที่เหมาะสม ถึงจะได้ทำบุญ กับทักขิไณยบุคคลอันเลิศ ซึ่งขณะนี้ลูกทุกคน นับว่าได้โอกาสอันเลิศอย่างนั้นแล้ว คือ เรายังมีพระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา เวลาเราถวายมหาสังฆทาน ก็แต่ถวายกับพระสงฆ์เป็นเรือนแสน นี่ก็นับว่า เป็นยิ่งกว่ามหาโชคมหาลาภ ที่ไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆนะจ๊ะ ดังนั้น เมื่อโอกาสดีๆอย่างนี้ยังเป็นของเราอยู่ ก็ให้รีบชิงช่วงตักตวงบุญกันให้เต็มที่ ต้องสร้างทานบารมีกันให้อิ่มอกอิ่มใจ และให้เป็นต้นบุญต้นแบบที่มนุษย์ และเทวดาต้องแซ่ซ้องอนุโมทนาสาธุการ ดังนั้น เกิดมาชาตินี้ ให้สร้างความดีกันให้มากๆนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้เข้าถึงฐานะแห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์